ขั้นตอนการสั่งซื้อบัตรเทศกาลดนตรีอีสานใต้ ดินแดน ห้า ชาติพันธุ์
ทำการดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน TheConcert
สามารถเลือกลงทะเบียนได้ทั้งทาง เฟซบุ๊ก และหมายเลขโทรศัพท์มือถือ
เมื่อสิ้นสุดขั้นตอนการสมัครสมาชิก ทำการแนบเอกสารหลักฐานยืนยันการลงทะเบียนวัคซีนโควิด
พิมพ์ค้นหาชื่องานดนตรี เทศกาลดนตรีอีสานใต้ ดินแดน ห้า ชาติพันธุ์
อ่านรายละเอียดงานและค้นหาศิลปินที่ท่านรัก ทำการระบุจำนวนบัตร และทำการกดชำระเงินภายในเวลาที่แอปพลิเคชันกำหนด
เลือกวิธีการชำระเงินผ่านช่องทางพร้อมเพย์
บันทึก คิว อาร์ Code การชำระเงินจากแอปพลิเคชัน
ทำการชำระเงินเพื่อยืนยันสิทธิ์ภายในเวลาที่แอปพลิเคชันกำหนด
นำโค้ดที่ได้รับจากแอปพลิเคชันมาแสดงที่จุดลงทะเบียนหน้างาน
เพื่อแลกบัตรคอนเสิร์ตชนิดแข็ง แล้วพบกันสหาย